ความเจริญนั้นต้องพร้อมด้วยเครื่องมือเครื่องใช้ประการหนึ่ง วิชาความรู้ประการหนึ่ง และจิตใจสูงประการหนึ่ง คือถ้าเราต้องการจะทนุบำรุงส่งเสริมกำลังของเราให้เข้มแข็ง เมื่อเรามีเงินก็จะจัดซื้อหาอาวุธยุทโธปกรณ์นานาชนิดที่มีคุณภาพดีมาเพิ่มพูนให้มากยิ่งขึ้นเพียงใดก็ย่อมจะทำได้ หรือถ้าเราต้องการจะส่งเสริมสมรรถภาพในทางความรู้วิทยาการใดๆให้ทันเทียมกับอารยประเทศ เราก็จัดส่งคนของเราให้ออกไปศึกษาค้นคว้าและหาอุปกรณ์ต่างๆประกอบวิทยาการแผนใหม่ๆในต่างประเทศเพื่อนำมาใช้ปรับปรุงส่งเสริมสมรรถภาพของเราให้เจริญเทียมทันเขาได้ ซึ่งความเจริญทางจิตใจนั้น เราจะซื้อด้วยเงินเป็นจำนวนเท่าใดเท่าใดไม่ได้ ความเจริญทางจิตใจนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญยิ่งนักเพราะเป็นหน้าที่ของแต่ละคนที่จะต้องทำตัวของตัวเองให้ดีเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม